สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามเกษตรบ๊อบพาเลาะนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูพันธุ์ข้าวนะครับน่าน ห้าเก้า เบอร์ สิบแปด นะครับ นี่นะครับก็เป็นรวงข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวเหนียวกขหกนะครับ ต้นเตี้ยนะครับ ดูนะครับปื๊ดนะครับปื๊ด นี่ก็เป็น ทำพันธุ์นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวกขหกต้นเตี้ยน่าน ห้าเก้า เบอร์ สิบแปด นะครับ ลักษณะต้นเตี้ยนะครับลำต้นแข็งแรงนะครับ แต่กอดีนะครับ ต้านทานโรคด้วยนะครับ นี่ก็ใกล้ระยะที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ประมาณ สามสี่ วันนะครับ ก็คาดว่า น่าจะเหมาะสมนะครับในการเก็บพันธุ์นะครับ